ริสกีเข้ามาทันทีเมื่อคุณทำสองสิ่งนี้ครับ นี่เป็นวิธีการที่จะเปิดประตูริสกีให้เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้ครับ มันคือสิ่งที่สวยงามมากๆ ซึ่งสองสิ่งนี้บันทึกคลิปไว้เลย ไว้ดูไว้เตือนสติของคุณ และเป็นการแชร์ให้กับใครหลายๆคนนะครับ อันดับแรกเลยคือการสำนึกรู้คุณครับ อัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม เมื่อไหร่ที่เจ้าขอบคุณ ฉันจะเพิ่มพูนให้แก่เจ้า หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เราเนี่ยมีริสกีเข้ามาจงขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันครับ อยู่กับปัจจุบันให้มีคุณภาพด้วยการสำนึกรู้คุณกับปัจจุบันที่คุณมีนั่นเอง ความหมายก็คือเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีรถใหม่ วิธีการที่จะทำให้คุณมีริสกีนั่นคือรถใหม่เข้ามาคืออะไรเอ่ย นั่นคือการที่คุณขอบคุณให้มากพอกับรถคันที่คุณใช้อยู่กับปัจจุบัน ว้าว มาชาอัลลอฮ์ คุณอยากจะมีเสื้อใหม่เสื้อดีๆใส่ใช่ไหมครับ ขอบคุณเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ เสื้อผ้าทั้งหมดที่อยู่ในบ้านของคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น ขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าของคุณในบัญชีของคุณ เงินสดที่คุณถือไว้อยู่ ซุบฮานัลลอฮ์ หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆ มีบ้านดีๆ ไว้ต้อนรับแขก ไว้เป็นที่รวมตัวของญาติๆ ไว้เป็นคือดิมัตช่วยเหลือบรรดาอุสตาดบาบงบาบอ นักวิชาการให้พวกเขาได้มาพักผ่อนได้มาพักที่บ้านของคุณ จงขอบคุณบ้านที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันครับ เพราะนี่คือวิธีการเดียวที่จะขยายสิ่งนั้น จากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้มันขยาย เข้าไปอีก ซุบฮานัลลอฮ์ ฮัมดุลิลละห์ เรื่องนี้สำคัญมาก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะมีมากกว่าเดิมอ่ะ ให้คุณขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมันเป็นอย่างมาก และมันจะขยาย อันที่สองก็คือการอิสติฆฟาร์ อยู่กับการอิสติฆฟาร์ เวลาคุณขับรถสมมติว่าคุณขับรถจากยะลาไปปัตตานีก็ปาไปชั่วโมงละ จากปัตตานีไปหาดใหญ่ก็สองชั่วโมงละ คุณขึ้นเครื่องจากหาดใหญ่มากรุงเทพก็เกือบสองชั่วโมงละ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปเชียงรายไปที่ไหนก็ได้ หรือคุณขับรถส่วนตัว คุณใช้เวลากับการเดินทางเป็นชั่วโมง คุณลองตรวจสอบดูว่า คุณสามารถอิสติฆฟาร์ได้ไหมช่วงระหว่างนั้น ผมสังเกตตัวเองเวลาผมอิสติฆฟาร์ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ไม่เกินนี้ฮะ สามสิบ นาทีเต็มที่ได้ฮะ คุณลองซื้อที่ที่กดน่ะนะฮะ คุณลองกดซุบฮะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ หนึ่งพัน ครั้งใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที ลองสละเวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณน่ะ เอาเวลาที่คุณมุรอกะบะห์ มุรอกะบะห์แปลว่า นั่งสงบนิ่งๆอยู่กับอัลลอฮ์อิสติฆฟาร์แล้วก็รำลึกถึงความผิดพลาดของคุณในอดีตตั้งแต่คุณเกิดมาคุณทำผิดพลาดอะไรบ้างและคุณชำระล้างตัวเองผ่านการอิสติฆฟาร์เพราะอะไรฮะ คือการอิสติฆฟาร์มันคือการขอโทษพระเจ้ามันคือการขอโทษอัลลอฮ์เมื่อไหร่ที่คุณอิสติฆฟาร์แล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้กลับมาคือคุณไม่มีคดีกับอัลลอฮ์ฮะ มันทำให้คุณสะอาดมากๆเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีคดีกับอัลลอฮ์คุณขอดุอาอะไรไปอัลลอฮ์ก็ตอบรับ ดังนั้นการที่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับดุอาของคุณหรือริสกีถูกปิดกั้นน่ะก็คือคุณไม่ได้สะอาดมากพอทำไมบรรดานบีเนี่ยอัลลอฮ์มุสตะญาบอัลลอฮ์ตอบรับดุอาของ บรรดานบีทั้งหมด เพราะบรรดานบีพวกเขา มะซูมพวกเขาไม่มีบาปครับ วิธีประยุกต์คือทำตัวเองให้ไม่มีบาปด้วยการอิสติฆฟาร์อยู่ตลอดและนี่แหละครับคือการเปิดประตูริสกีและเรื่องนี้ผมทำหลายคลิปมากเกี่ยวกับการอิสติฆฟาร์คุณสามารถย้อนไปดูได้เลย ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้ เพื่อที่ชีวิตของพวกเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยริสกีมากมายเข้ามาและทำให้พวกเขาได้ใช้ริสกีเหล่านั้นกับการรับใช้อัลลอฮ์ขยายตัวเองให้กลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จได้จ่ายซะกาตได้บริจาคทานได้ช่วยเหลือพี่น้องได้ให้กองทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้าและสิ่งนี้แหละครับมันคือสิ่งที่เราสามารถใช้ริสกีในหนทางที่ถูกต้องและเป็นใบเบิกทางทำให้เราได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือสำหรับใครที่อยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมให้คุณติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ในโพสต์นี้ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆหรือจะมีคอร์สสอนฟรีผมก็จะเชิญเข้าไป หวังว่าผมจะได้เจอกับทุกท่านนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ